อ๋อ
สวัสดีค่ะ คุณยาย
อ๋อครับโยมนั่งนี่นะนั่งนี่นะเดี๋ยวเอาของมาให้
พระอาจารย์เอาของมาแจกค่ะ
อ่า
จ้า
ค่ะนั่งก่อนค่ะยาย
พูดพูดไทยได้ไหมโยม
ฮะ
ได้ได้ขอจ้าแล้วค่ะอาจารย์
เหรออ๋อเหรอ
ยายค่อยๆนั่ง
ตาก็บ่ค่อยเห็น
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะเอาของมาแจก
อ๋อไม่เป็นไรโยมเอาของมาให้
ยายอยู่กี่คนจ๊ะ
อยู่นี่ อันกับลูกเขยกับลูกสาวอันนี้กับแม่กับอันน้องผู้น้อย
อันนี้ หลายอยู่
อ๋อ
อยู่นี่
โยมโยมอยู่จังหวัดไหนเนี่ยพูดอีสานเบาอีสานนั่นเนี่ย
เฮ้
อยู่อยู่อยู่จังหวัดไหน
ข้อยก็อยู่เมืองอุบลพู้นน่ะ
อุบลอุบลราชธานี
เออ
โอ้ ตายเอ้ย
เกิดอยู่พู้นแหล้วบ้านโศก
โยมของคนอุบล
ปูนพู้น
อ่า อาจารย์บ้านเดียวกับอาจารย์นะ
บ้านเดียวกับผู้นู่น
เออหมู่ที่ห้าตำบลไผ่อำเภอยโสธรจังหวัดอุบลเฮาพู้นแหล้ว
เออ โอ้ เอานี่นะมาทางนี้สิครับโยม เอาผักมาอีกถุงหนึ่งก็ได้นะเอาผักมาอีกถุงหนึ่งเออ
เฮ
อันนี้
้
อ่
ผักแล้ว
ยข
าอันนี้
ก็ผ้าห่มได้ย่ายด้วยจ้ะ
อบใจ นะ
เออเออนี่ครับ
คนมังเล่เลยอาจารย์
ฮะ
จ้า
ไม่ใช่คนอุบล
คนอุบลนะอ๋อ
ขอบใจมากมากเลยจ้า
ครับ คนอุบล
อุบลอุบล
คนอุบล
ใจมากมาก
อืมฮะ
จังจ้ะ
ข้าวอยู่นี่ ข้าว
โอ้
เอาผักอีกถุงหนึ่งผักอีกถุงน้ำ
น้ำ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 ครับน้ำ
มาแล้วจ้ะ
มา
คุณ
น้ำจ้ะ
เลย ฮะ
อยู่อำเภอไหนอุบลนะ
อยู่บนติบ้านโศกขุมปูนหมู่ที่ห้าตำบลไผ่อำเภอยโสธรจังหวัดอุบล
เอาเอาผ้าห่มหน่อยผ้าห่ม
ครับ
เออเจ้าอยู่ไสสัน
<laughs>
ผมยุทธการครับ
อืม เอานั่งก่อน
ตระการ
อยู่จังหวัดกาญเฮา
ไม่ไม่ใช่
อำเภอตะการบ้านตะการยาย
โอ้ หูก็บ่ค่อย
อ๋อ
อ่า
ได้ยินเฒ่ามา
อำเภอ อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
ได้ เออเนี่ยมัน
แสดงว่าแกมาตั้งนานแล้ว
หูนี่ก็บ่ค่อยได้ยิน
เออมามานาน
เพราะยโสเป็นจังหวัด
ได้แปดสิบแล้วเด้
อืม อ๋อเหรอ นี่นะนี่ผ้าห่มนะโยมนะแล้วนี่ผักผักสองถุงนะผักสองถุงนะครับ
จ้า จ้า
อ่าของของของคุณโยมบรรณากำแพงแสนเขามา
จ้า
แจกแจกทานแล้วก็มีนี่ครับปลากระป๋องมาม่านะครับน้ำปลาน้ำมันพืช
ไข่
ไข่แผงหนึ่ง
เอ
น้ำนะครับมีข้าวสารด้วยนะครับนี่มีเสื้อผ้านะโยมเนาะนะครับ
อ เดี๋ยวคันลูกมาพุ่นละค่อยเขาค่อยสิเบิ่งให้มันว่าตาบ่เห็นหุ่
อ๋อ ไม่
ง
ให้ยายอ่ะให้ยาย
เป็นไรโยม ให้ให้โยมให้โยม
อันเนี้ยให้ยาย
จังว่าจังว่าให้ยายล่ะ
เออ
อ่า
ลูกชายเขามาไปเฮ็ดงานมา
อ่า
อ
อ๋อ
ให้เขาเบิ่งให้
ื ม อ่า อ่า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 โอเคนะโยมนะ
จ้า
เหมือนของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะโยมเนาะ
จ้า
ให้ให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันเนาะ
ของขวัญปีใหม
ครับผม
่ จ้า
อ่าไปแล้วนะโยมนะครับมีความสุขปีใหม่นะครับจำเริญพรครับ
สา ธุ สุผู้สุคนให้อยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าหาได้ความไข้อย่าให้มี
อ๋อ อืม
ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเมียไป
อ่าจำเริญพรครับสาธุนะครับไปแล้วนะครับโยมนะ
โอ้จ้า
ครับผม
มาอยู่โดนแล้วบ่ยาย
มาอยู่นี่ด้วย
โอ้ โด
<laughs>
นน่ะโดนน่ะโดนนานเลยฟังจากพูดแล้ว
โดนโดนแล้ว
โดน ไปแล้วยายแข็งแรงนะคะ
ไปแล้วนะโยมนะ
จ้
ครับผม
สวัสดีค่ะ
า
โอ้คนอุบล
มาอยู่โดนแล้วคือหลานยาย
โอ้ อ่ะนี่ครับนี่ครับเข้ามาเจอหลัง สุดซอยนะครับเออมืดเหมือนกันเลยครับ อ่ะที่เราไปกันไปครับเดี๋ยวละกลับแล้วครับไปเรื่อยๆครับ ไปครับอ่าสาธุครับขอจำเริญพรครับ